ก็สวัสดีผมวันนี้ ได้เรามาอัปเดตแผนที่ใหม่กันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวขอดูอะไรนิดหน่อยโอเค วันนี้เรามีอัปเดตแผนที่ใหม่กันนะวันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเสียงดนตรีนะผมเพราะมันดังมาก <laughs> ดังจนกลบเสียงเราได้นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอจับโบนัสไปก่อนละกันแป๊บหนึ่ง จริงผมก็อัปเดตตัวเองไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ จริงๆอ่ะผมอยากจะอัดตั้งแต่ตอนแรกแล้วทีนี้เสียงมันไม่ค่อยดีเลยมา ปรับอะไรนิดหน่อยให้มัน ดีขึ้นนิดนึงโอ้โหนี้ได้เยอะเลยโอ้โห นี้ มีการ์ดละครตัวใหม่มานะ ได้ละโอเค ได้เพชร อ่ะวันนี้มีอัปเดตใหม่ก็คือ ถอดอัญมณีลด 90% นะวันนี้ผมถอดไปเยอะแล้ว นี้จริงๆผมมีตั้ง 40,000 เกือบใกล้ๆ 50,000 <laughs> ถอดเหลือประมาณนี้ <laughs> ถอดไปเยอะมากเลยอ่ะ นี่มีถอดนะ มีแต่ถอดนะไม่มี <laughs> อันนี้ผมอันนี้สามารถถอดในราคา50เพชรนะผม 90% อย่างนี้นะผมอย่างนี้50เพชรนะแต่ผมถอดเรียบร้อยไม่ถอดให้ดูแล้ว ก็มีวันนี้อัปเดตตัวละครใหม่มานะ อันนี้ จำกัดทั้งหมดอัน นี้ผมได้ทำการอัปเดตไปเรียบร้อยแล้ว ก็มี ตั้งแต่อันแรกนี่รับ100เพชรไปเลยนะแล้วก็เล่นแผนที่มัลติเวิร์สสัก1ครั้งนะแพ้ชนะไม่เป็นไรเล่นได้นะผมแล้วก็มารับอันนี้ไป ส่วนครั้งต่อไปเป็นวันที่3นี่ก็รับเพชร login นะผม login มารับเพชรพวกนี้ login มารับเพชรแล้วก็ มาชนะแผนที่มัลติเวิร์สสัก1ครั้งก็จะได้ลูกเต๋าไปเลยนะผมแล้วก็วันต่อไปก็เป็นเพชรนะแล้วก็มาเล่นแผนที่ให้ครบ3ครั้งได้ ตัวสุ่มที่ข้างล่างสุทิศ S เองนะผมไม่ S บวกนะ S เอง <laughs> แล้วก็เพชรต่อเลยนะผมอีกวันหนึ่ง ต้องเรียกช่วงดึกๆแล้วกัน4 ทุ่มก็มารับได้เลย แล้วก็มาเล่นมัลติเวิร์สชนะ2ครั้งก็รับลูกบาศก์ ในตำนานไปเลยนะผมแล้วก็ ต่อด้วยช่วงดึกๆก็มา รับเพชรอีก100เพชรเหมือนเดิมผมอันนี้จะรับไปเรื่อยๆแล้วก็สลับตรงนี้ไปเรื่อยๆนะผม จนครบ20 วันนะ นี่เนี่ยประมาณ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 9 10อ่ะ 1,000 เพชรนะผมสำหรับการทำ login นี้ อันนี้ก็มี ภารกิจรายวันรายสัปดาห์ตามปกตินะ แล้วก็เมื่อกี้มีการ์ดใหม่ชื่ออันนี้เนี่ยที่โผล่มาพอดีเลย ชื่อ อีโวเบนเน็ท นะก็ความสามารถ เดี๋ยวไปดูกันผมอัพเรียบร้อยแล้วเล่นก็ถือว่าอยู่แบบกลางๆไม่ได้เก่งมากนะก็ถือว่าก็ยังไม่ได้ดีมาก <laughs> เรียกว่าไม่ได้ดีมากแล้วกัน พอไปลุ้นพอลุ้นกับ การ์ดเรียกว่าระดับเดียวกันได้นะแต่ถ้าการ์ดเหนือกว่าคงยากนิดนึง เดี๋ยวดูตัว skill 1 2นะครับ skill ที่1บอกว่า เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาส 40% อัปเกรดแลนด์มาร์กนะก็คือ เมื่อทอยเต่าไปที่ พื้นที่ใดก็ได้ก็สามารถก่อสร้างแลนด์มาร์ก ได้ถึงอันในระดับ 40% นะประมาณนี้ และเมื่อสร้างแลนด์มาร์คเสร็จแล้วสามารถจะย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมากเลย ก็ถ้าสร้างแลนด์มาร์คได้เลยก็ ไปที่พื้นที่พิเศษพื้นที่หัวมุมไม่ว่าจะเป็นจุดสตาร์ท จุดท่องเที่ยว อะไรก็ได้ก็ตามนะถ้าเรามีใช้จี้อีกแบบหนึ่งจี้ที่เป็นอันนี้นะอันนี้เราก็จะสามารถใช้ อะไรเอ่ย จี้ดูดจี้นี้อันนี้ได้นะผม แต่แล้วแต่นะบางทีส่วนใหญ่การ์ดแต่สมัยนี้ก็เรียกว่ามีการ คุ้มกันค่อนข้างจะดีก็ดูดยากนิดนึง <laughs> หรือเราจะเจาะหลุมดำไว้ก็คงยากนิดนึง แล้วก็ skill ที่2คือพื้นที่พิเศษไม่ใช่มันไปล้มเขาหรอกบางทีเราก็สร้างแลนด์มาร์คต่อก็ได้แล้วแต่นะ ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเนี่ย ค่าผ่านทางจะเพิ่มขึ้นเป็น 180% เลยนะผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันที โอกาส 33% ค่อนข้างน้อยมากเลย <laughs> เรียกมายังพื้นที่ของฉัน ไอ้ที่ตั้งของฉันหลังจากนั้นแลกเปลี่ยน Marble ในตอนนี้ จะยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็ skill ทาสีก็จะไม่แสดงผล ไม่รู้ดีป่ะ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ที่เราเราน่าจะใช้จี้อะไรที่มันกระเด้งกระเด้งได้นะ <laughs> ประมาณนั้นอันนี้บอกเป็นแนวแนวเผื่อให้เล่นได้นะแต่ไม่รู้เล่นชนะหรือเปล่านี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วแต่ <laughs> อันนี้ก็บอกแนวแนวให้เฉยๆก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน มันไม่ได้ว่าเก่งมากไงก็อยู่ที่กลางๆไปทางค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่ง <laughs> อ่ะไปดูแล้วก็ไปดูอันนี้มี อันนี้ไม่รู้การ์ดทำไอ้ทางเกมนี้ทำการ์ดอะไรมาบางทีก็ไม่รู้ทำไง แล้วก็มีอันนี้นะอันนี้จะเป็นการ อันนี้ผม ชวนเพื่อนนะให้ครบ100คนนะจะได้รับ 300,000 ทอง500ลูกอมดาว500เพชรกันนะครับผม เรียบร้อย ต่อมานี้อันนี้ อันนี้ก็มาสนุกในโลก มัลติเวิร์ส นะผมสำหรับอันนี้ก็มีการ แจกรางวัลในการ login ทุกๆวันนะ มีประมาณ 28 วันก็คือ 4 สัปดาห์นะประมาณนี้ใช่ไหม1 2 3 4 สัปดาห์ ในนี้จะประกอบไปด้วยเพชร ในแต่ละสัปดาห์ 1,000 500 500 แล้วก็ 1,000 ก็เป็น 3,000 เพชรนะผมแล้วก็มีลูกอมดาวให้1,000 1,000 500 500 3,000 อมดาวนะแล้วก็ มี หินเพชรให้ 1,000 แล้วก็ 1,000 ก็เป็น 2,000 หินเพชรนะ มีป้องกันคะแนนให้ 1 2 อันเองเหรอน้อยจัง แล้วก็มีจี้ป้องกันให้ 1 อันนะเอ้ย เขาเรียกอะไรนะจี้เสริมอ่ะจี้เสริม เสริมความสามารถอ่ะจี้เสริมความสามารถนะ มีป้องกันให้1อันออกเกาะให้1อันแล้วก็เพิ่มตังค์ให้แล้วก็ เพิ่มการ ช่องไอ้นี่นะผมไม่รู้เรียกว่าอัญมณีอะไรนะเดี๋ยวขอดูป้องกันการเรียกป้องกันการเรียกนะ ประมาณนี้ แล้วก็มีทองให้นะตั้งแต่100,000 ทอง 200,000 ทอง 300,000 ทอง500 ทองไอ้500,000 ทองประมาณนี้เนาะโอ้โหเป็นเท่าไหร่เป็นล้านมาถึงล้านนะล้านทองเนาะประมาณนั้น แล้วก็มีผงลึกลับให้200 ขวด200 ขวดเอ้ย200 300 200 300 1,000 1,000 ขวดนะครับผมประมาณนี้ มีการ์ด top สุดฮิต top 7 top 10 top 10 1สัปดาห์เกือบสุดท้าย top 7สัปดาห์สุดท้ายนะผมอย่างละใบ ถ้าจริงผมว่าทางเกมน่าจะให้ที10ใบไปเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นวาย <laughs> มานั่งลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรเอา10ตัวก็ให้10ตัวไปเลย7ตัวก็ให้7ตัวไปเลยดีกว่ามันจะได้ โอเคจะได้ทุกตัว <laughs> ไม่รู้ดีว่าโอเคไม่รู้ทำผมยังไงนะแต่ผมคิดว่ามันน่าไหนๆมันการ์ดไม่ดีก็แจกมันเยอะๆไปเลยไม่ต้องมานั่งวุ่นวาย อ่ะแล้วก็จี้ไม่รู้ดีป่ะนะไม่แน่ใจถ้าไม่ดีขออภัย <laughs> พูดเอาแต่ได้ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะประมาณนี้ อ่ะตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตก็ top 5 กับ top 5 นะก็เอามาสุ่มหากันดูเล่นๆกันนะผมอ่ะ ต่อมานี้ก็เล่นนะเล่นผมเล่นได้7ครั้งแล้วก็เล่นครบ10 20 30 40ได้ อัญมณีพิเศษนะก็ มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมประกายผลึก แล้วก็กล่องอัญมณีสี่เหลี่ยมเพิ่มทุกสานะเพิ่มค่าทุกสานะ บวก2ไม่ถึงบวก6นะคูณ1แล้วที่50ครั้งก็จะได้เป็นกล่องรับอัญมณี สามเหลี่ยมเพิ่มทุกค่าสานะบวก3ไปถึงบวก8คูณ1นะประมาณนี้ ส่งโค้ดเชิญเพื่อนและรับรางวัลนะอันนี้ก็ใครอยาก กด ID ผมกดได้นะผมไม่หวงลิขสิทธิ์เลยกดไปเลยนะผมตามสบายเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้ายิ่งกดเยอะก็จะมีโอกาสที่จะได้หินเพชรเยอะขึ้นนะก็ได้อย่าง2,000 2,000 2,000 แล้วก็ตั๋วสุ่ม ตั๋วแปรรูปที่แม่นยำ1ใบนะ ครบ50ครั้งก็ได้ 2,990 มีทั้งหมด รวมเป็น 8,990 หินเพชรนะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นของโปรโมชั่นของการนะ มันจะมี Indie Home Gamer ลองไปหาใน YouTube ดูนะเผื่อจะมีคนโค้ดมาให้เราใส่นะ ส่วน LGR ไอเทมพิเศษจากแคมเปญ LGR กับ ของ AS ก็ใครมี AS ก็ลองไปถามดูว่ามีแคมเปญอะไรที่ ได้รับเพชรในคูเป็นคูปองรับเพชรใน เกมเศรษฐีมั่งก็ลองไปถามดูนะเผื่อจะได้ฟรีๆนะลองดู ตอนนี้ก็ มีการ์ดใหม่มานะอันนี้เฮ้ยผมกดผิดสิ แป๊บนึงกดผิด <laughs> การ์ดใหม่มาละนี่การ์ดใหม่ดูสมุดภาพเลยนะผมเอาไปที่ตรงนี้เลยง่าย มาใหม่มาใหม่ นี่มาใหม่ชื่ออีโวอะไรเอ่ยอารยองผมไม่ใช่อารยา <laughs> อารยองเฮ้ยฮารยองไม่ใช่อาฮารายองนะผมเดี๋ยวอ่านว่าฮานยองแบบผมไม่แน่ใจ แต่คนไทยอาจจะอ่านว่าฮารยองนะ แต่ <laughs> จริงๆน่าจะอ่านว่าฮานยองมากกว่าประมาณนี้มีแบบ EVO กับมีแบบตำนานนะ EVO ความสามารถของ EVO ก็คล้ายๆกันเนาะ ก็ก่อสร้างสามอาคารไปยัง เมื่อก่อสร้างสามอาคารก็ไปตำแหน่งที่ยืน ก็เป็นแปลนนั่นน่ะเนาะ แปลนยานนั่นน่ะ45% บวก 10% ถ้าไม่แสดงผลนะ แล้วก็ถ้าตกแลนด์มาร์กโอกาส 50% ติดตั้งรังสีมังกรก็รังสีมังกรก็คือเหมือนกับหนามน้ำแข็งก็คือเป็นตัวดักจับได้นะเดี๋ยวขอดูใช่ปะ ตัวดักจับใช่ไหมใช่ตัวดักจับนะประมาณนี้ skill นี้ก็เป็น เหมือนตกแลนด์มาร์กแล้วก็ โยนฝ่ายตรงข้ามย้ายไปทางเมืองของเรานะ แต่นี่ตกไม่ตกแลนด์มาร์กนี่ตกพื้นที่ใดก็ได้นะ พื้นที่ใดพื้นที่ก่อสร้างอาคารใดๆก็ได้ก็มีโอกาสที่ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะกับพายุทราย มีโอกาสสามารถเซ็นป้องกันการขังคุกได้ด้วยนะนี่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ก3แลนด์มาร์ก อะอะไรนะเดี๋ยวอีกทีนึง ผมยังไม่เห็นนะ35% จำคุก เติบโต 10% เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ3แลนด์มาร์คขึ้นไปใน1 turn โอกาส 75% ขังคุก1ครั้งนะโอ้โหเขาจะได้แลนด์มาร์คที่3มาเลยเหรอเก่งจังเลยเนาะการนี้เป็นการที่ เรียกว่าใส่จี้แบบสุดๆความสามารถก็ต้องคือสุดๆเหมือนกันนะโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไปเนาะใส่จี้ตามนี้เลยอาจจะเล่นได้ค่อนข้างดีแต่ผมไม่มีนะก็ถ้าใครมีก็ลองเล่นตามนี้อาจจะทำได้ดีนะ เพราะมันมีแปลนก่อสร้างในตัวเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็เจาะหลุมนะบัตรเชิญหลุมดำนะประมาณนี้อันนี้ก็ โดนพิทักษ์พิตอรี่นะประมาณนี้ป้องกันได้ด้วยนะนี่ป้องกัน มีโอกาสขังคุกฝ่ายตรงข้าม2ครั้งด้วยนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบกับดักสปายก็ใส่สปริงลงไปนะแล้วก็ มีโอกาสยกเว้นค่าปั่นทาง ยกเว้นค่าปั่นทางคูณไอ้2ครั้งนะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ตามนี้น่าจะเล่นได้ดีเหมือนกันแต่ผมไม่มี ทีนี้ก็เป็นแผนที่ มัลติเวิร์สไปลองเล่นกันดูเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะ แผนที่มัลติเวิร์สนี้จะเป็นแผนที่เรียกว่าเหมือนกับ มีวงเหมือน Doctor Strange นี่แหละ ก็ถ้ามันออกเป็นแนวสีส้มอะไรเราเข้าไปมุดเข้าไปเล่นได้เลยนะนี่มี costume มาด้วยโอ้โหตาย มี costume น่ารักมาด้วยลองเล่นดูนะ เดี๋ยวขอเปิดเสียงแล้วขออนุญาตหยุดพักเล่นหยุดพักรีวิวเพราะว่าเสียงมันจะดัง นี่ผมเปิดเบามากเลยนะ เสียงอาจจะเบาลงไปหน่อย
Double 10
ไม่มีเสียงเดี๋ยวผมไม่รู้เขาไปที่ไหนงงๆลองฟังบ้างฟังไม่ฟัง
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเขาสร้างแลนด์มาร์คหนึ่งครั้งนะ
Double
ค่อนข้างใส่จี้มาดีนะใช่ป่ะ
2
เนี่ยดูสิ มีโดนให้ด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดู เนี่ยดูสร้างแลนด์มาร์ค3นะเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละถ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
เรามีการ์ดตัวนั้นเราก็สามารถ จับขังคุกเรามีหลุมดำก็สบายเลยนะ
5
แต่ผมว่าผมใช้อย่างนี้มากกว่าเพราะว่ามันจะอย่างนี้ แล้วเด้งไปไหนเอ่ย ตรงนั้นแหละได้ตรงนั้นพอแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหตรงไหนอ่ะแลนด์มาร์กไหนสองอันเหรอ
Double 2
ดูได้ไหมลองดู
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้เห็นไหม
โปรดเลือกพื้นที่
ดูได้ไหม
World ครับ
ป้องกันหรือเปล่าไม่ป้องกันนะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะดูอีกทีนึง
Double 4
เดี๋ยวเมืองผมอีกอันนึงทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะงงเนี่ยเมืองที่อยู่ตรงเนี้ย
โปรดเลือกพื้นที่
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอโอ้ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นงง
World ครับ
ได้ไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไร
Double 12
ผมกะไป10นะไม่ได้ไป 62
หยุดพักก่อนนะ 8
ออกได้เป็นอะไรประมาณเแน่ใจ
ตาฉันแล้ว 5
โอเค
โปรดเลือกพื้นที่
ตรงนี้เนาะ
โอครับ
เนี่ยเมืองผมทำไมไปอยู่ตรงนั้นงงๆอยู่เนี่ยวงสีแดงเราจะสามารถ warp zone ได้นะ warp ไปอีกแผนที่หนึ่งได้
Double 2
นี่ผมนี่ก็งงว่ามันอยู่ตรงไหนก็เลยใส่ไอ้ป้าย stop ไม่รู้มันลงตรงไหนดีเมืองผมมันทำไมไปอยู่ตรงนั้นผมงงๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเมืองผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงผมงงอยู่เนี่ย
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยผมใส่แล้วผมงงเนี่ยโดนขังแล้วเห็นไหม เนี่ยเขาก็งงเหมือนผมว่าทำไมเมืองมาอยู่ตรงนี้แล้วลงตรงไหนก็งง
สุดยอด
อย่างนี้นะผมก็
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่ได้ warp zone นะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเอาแบบง่ายๆสั้นๆ เล่นไปหลายตาแล้ว <laughs> ได้อะไรมาดูสิอ๋อชนะแผนที่มัลติเวิร์สนะประมาณนี้ อันนี้ก็เล่นเดี๋ยวให้ครบ10ได้นะ มีรางวัลให้ด้วยมั้ง เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้เดี๋ยวมั้ง อันนี้กดโฆษณาไปเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะเพราะว่าเสียงนี้อาจจะดังนะ ผมไม่รู้ว่าเสียงผมดังหรือเบาไม่แน่ใจคอมเมนต์ได้เอ้ยผมไม่ได้ <laughs> นั่นคอมเมนต์ก็ได้ผมปิดคอมเมนต์อยู่ ตอนนี้ทำไมแบบYouTube แก้ไขแบบแปลกๆนะแบบว่าทำปิดช่องอะไรเนี่ย มีแบบจะอัดหน้าจอมันพออัดไปมันเหมือนกับปิดเขาไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับการเล่นแผนที่ คือเราสามารถจะ warp zone ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นแบบ warp zone ดูไหมลองดูไหม เข้าสิไม่เข้า จริงเมื่อกี้ผมอยากจะ warp zone ดูว่า จริงๆมันไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะไปแผนที่อะไรแล้วแต่เกมเขาสุ่มให้นะ ว่าแผนที่เนี่ย เล่นกันนะเดียนะเดียนะเดีย เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึงเอ้ยเปิดเสียงมันเสียงจะดังนี้ นี่เปิดเบาสุดแล้วนั้นเนี่ย ไม่รู้มันจะดังหรือเปล่า
Double 10ตาฉันแล้ว 9
น่าจะ 10นะ อ้าวไม่กระเด้งเหรอ
Double 12
ยังไม่เป็นลูกเต๋าเหรอ มาละมาละมีที่อะไรมาดูสิประมาณนี้เนาะ กะจะได้เป็นหุ่นฟางสิใช่ไหม วงแดงๆนี่เดี๋ยวผมจะลองไป warp ดูนะ
5
อย่าเพิ่งนะขอ warp ก่อนขอ warp ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอไป warp ดูก่อน ดูว่า warp แล้วเป็นแผนที่อะไรนะตอนนี้อยู่แผนที่อะไรเอ่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แผนที่โลกดูซะละโอ้ป้องกันอยู่ป้องกันอยู่ เด้งต่อไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเด้งต่อก็แย่นะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปลอง warp ดู
ตาฉันแล้ว
warp ได้ไหม warp ดูว่าเป็นแผนที่อะไรเอ่ย
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
ผมควรจะอย่างนี้เนาะ ดักเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ดูด
โปรดเลือกพื้นที่ ครับ
ขังไว้ก่อน ดูว่าทำไง
เจ๋งอ่ะตาฉันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง warp ดูนะอุ้ยเลยเปล่า
7
เลย <laughs> โทษครับผม จะไปห้ามันไม่ไปพอดี
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาตรงนี้ดีกว่า
โปรดเลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค 5
ไม่ได้เหรอ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวขอไป4ก่อนแล้วกัน
Double 2
ผมไป 4
ตาฉันแล้ว
เอ้ย
4
4 warp แล้วไปไหนเอ่ย ปุ๊บไปไหนปั๊บ ไปเมิร์กแลนด์นะผมเมิร์กแลนด์ มาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูด ว่าเป็นเมิร์กแลนด์ขัง ขังนะผม
ยอด
โอเค ประมาณนี้ก่อนจบไปก่อน
ฮ่าฮ่า
นาเดีย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เล่นแล้วก็เสียวหลังอยู่นิดนึงนะผมว่าจะแพ้หรือเปล่า ประมาณนี้ ก็สามารถ warp วนแต่นี้เขาจะสุ่มให้นะว่าจะไปที่แผนที่อะไรก็แล้วแต่เกมนะเราไม่สามารถกำหนดได้ วันนี้มีประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหมเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะอันนี้มีบวกตรงนี้ให้เนาะ โอเคเรียบร้อยนี่หนึ่งอันแผนที่โลกนี่ เที่ยวรอบโลกนี่ทำเสร็จหรือยังเอ่ย ก็ผมนี่ทำรอบสองนะประมาณรอบสองเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็มีอารายองกับ เบนเน็ตนะ มีการ์ดใหม่เป็นฮานยองกับเบนเน็ตนะ มีอีโวกับตำนานนะของสำหรับของฮานยอง แล้วก็มีอัปเดตแผนที่ใหม่แล้วก็อันนี้นะอย่าลืม login อันนี้ login นะผม เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมได้เพชรแล้วเดี๋ยวก็เล่นแผนที่นี้ก็ลูกเต๋ามาแล้วเนาะประมาณนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะได้พร้อมๆกันนะถ้าเล่นตามนี้นะ หลักฐานนี้ทำเสร็จหรือยังหมดเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วโอเคประมาณนี้ อันนี้ก็ยังมีรับเพชรป่ะรับเพชรอยู่เนาะแต่ผมกดไม่ได้แล้วเพราะกดครบแล้ว ครบหมดละต้องรอคืนนี้เนาะประมาณนี้ ไม่มีอะไรมั้งประมาณนี้ฮะ ได้แล้ว <laughs> อ่ะ ก็จบทำการอัปเดตอีเวนต์ อัปเดตแผนที่ใหม่เนาะแล้วก็มีอีเวนต์การ์ดใหม่มาแล้วก็ให้แจกการ์ดฟรีให้ด้วย ร้านนี้ก็จะมีจี้ครอบครัวให้ด้วยนะเป็นจี้ ปืนฟองสบู่ไข่มุกดำนะ เป็นจี้สำหรับครอบครัวนะก็ ทำครบ1อาทิตย์ได้รางวัลดีๆก็ได้รับจี้ไปเลยนะเอาไปเล่นได้ปืนฟองไข่ดำก็ลองเล่นกันได้นะลองเล่นกันดู เหมืองเพชรมีเปิดไหมไม่เปิดนะประมาณนี้โอเค เดี๋ยวดูประกาศก่อนลืมผมก็ลืมประกาศกับอีเวนต์การเล่นไปเล่นครบไปเรียบร้อยแล้ว นี่ผมยังไม่ได้ลายกับทัวร์นะได้แค่ triple ก็ได้การ์ดฮันยองมานะนี่นะก็เนี่ยจะมีนี้ให้นะผมนี่ประมาณนี้ ก็มีเล่นอยู่ประมาณ4ตานะให้ครบรางวัลครบเลยส่วนจี้นี้มันจี้เหมือนบอลทองนะคล้ายๆกัน แต่มันเล่นมันใช้ประโยชน์ได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ไม่รู้สิมันไม่รู้นะผมไม่แน่ใจแล้วแต่ว่าดวงอะว่าจะออกไม่ออกมัน 50% เองอะก็ยากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น event card อันนี้ตำนานอันนี้ตำนานก็ขายในร้านค้านะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะก็ทำตามนี้เลย ประมาณนี้แต่ผมไม่ทำนะเพราะผมยังไม่อยากได้การ์ดแบบนี้อยากได้การ์ดไอ้ที่มันดีกว่านี้หน่อย การ์ดสายลมละลาย จริงมันก็ดีนะแต่วันนี้ ไม่รู้เลย ยังไม่ค่อยมั่นใจในการจะเอาอะ แล้วก็มีอันนี้เดี๋ยวทุ่มวันนี้มันมีวันที่23ลืมบอกนี้ costume ตัวละครพีชใช้เพชรถึง 2,999 เพชรนะในการเอา costume มีไกอา มีกรแล้วก็มีเอโรนี่แล้วก็อาร์ทิมิสใช่ไหม ประมาณนี้ แต่งชุด costume แล้วจะได้สีตามนี้เลยนะผมว่าดูไปดูไปรู้สึกกรจะเจ๋งกว่านะ แต่แล้วแต่นะแล้วแต่สไตล์ costume กรนี่ ผมมีกรผมอยากได้ costume กรผมตัวอื่นผมไม่มีเลย <laughs> ประมาณนี้ทุ่ม มันจะมาตอนทุ่มหนึ่งของวันที่23 24 25 26นะทุ่มหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจขายนะ อยู่ในร้านค้า ลองไปดูได้นะถ้าใครมีแบบเติมอะไรเงี้ยลองดูถ้ามีเติมก็ลอง ลูกผักเป็นกวินแบบเลือกจี้เครื่องรางดาร์คท็อปไฟเอสอันนี้น่าจะได้นะ อันนี้น่าจะได้เลย เพราะว่ามันน่าจะได้แหละ <laughs> แล้วนี้มีทุ่มหนึ่งเดี๋ยว วันนี้23ก็เป็นของไกอาพรุ่งนี้24เป็นของกรเนาะวันนึงก็เอโรนี่วันหนึ่งก็ทีมิสนะครับผมประมาณนี้ อีเวนต์ login ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะผม รับอีโวนี่เป็นเน็ตไปเลยลวดลูกเต่านี่ไปนี่อันนี้นะอันนี้เป็นของครอบครัวนี่รางวัลอันดับครอบครัวนะปืนกักขังหลุมดำอ้าวไม่ใช่ไข่มุกดำเหรออ๋อเป็นปืนกักขังหลุมดำนะผมทำหลุมดำได้แล้วกักขังได้ด้วยนะผมประมาณนี้ นี่ตัวละครสายล้มละลายสายท็อปนะไอ้ ตัวละครล้มละลายท็อปเลยเหรอควบคุมพื้นดินและสายลมอย่างซิซาเซลี่ ฮันยองนะผม อันนี้อีเวนต์ของฮันยองมีไปถึงวันที่27ถึงบ่าย 3:30 นะใครอยากหาลองหาได้ผมเห็นมีคนได้ไปแล้วล่ะแต่ยังไม่เห็นมีคนรีวิวนะ เนี่ยรังมังกรเนี่ยอยู่1 turn นะแค่ turn เดียวนะโอเคจับไปตรงข้ามได้ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการอัปเดตใหม่ของแผนที่ Multiverse of Madness ป่ะไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะประมาณนี้ของดร.เซนอ่ะอันนี้อาจจะ ขำๆมุกนิดนึงขออภัยนะถ้ามันไม่ตลก <laughs> ยิ่งผมมุกตลกไม่ค่อยตลกเท่าไหร่อะไรทีนี้เมื่อก่อนอาจจะตลกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตลก เอาประมาณพอขำขันนิดหน่อยพอกันพอแค่นั้นพอแค่นี้ก็ไม่ต้องเยอะมาก อ่ะขอบคุณสุดท้ายสุดท้ายแล้วขอขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามรับชมคลิปที่อันนี้นะผมของผม จริงๆผมไม่ค่อยอยากทำคลิปแล้วเพราะว่า ช่วงนี้เรียกว่าอะไร ยุคปัจจุบันนี้มีคนทำคลิปค่อนข้างจะเยอะมากจำนวนคนดูผมก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ได้ดูอะไรไม่ค่อยเยอะก็ทำพอเล่นๆพอผ่าน เอาประมาณนี้ไว้ก่อนก็ขอตัวไปก่อนแล้วผมไปแล้วผมสวัสดีครับ